วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ครับขณะนี้เวลา 15:50 น.เกือบ 4 โมงเย็นแล้วนะครับผมมาถึงที่นี่วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง วันนี้ผมมาดูพื้นที่นะครับบ้านมณีพฤกษ์แห่งนี้มาดูเพื่อที่จะทำกิจกรรมทำฝายที่เป็นชะลอน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคของชาวบ้านนะครับวันนี้ก็ได้ขึ้นไปมีหลายหน่วยงานด้วยกันนะฮะวันนี้ที่ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่วิเชษฐ์ฝั่งนี้ผมเป็นเจ้าที่ที่ร่วมไปด้วยนะครับจากอุทยานดอยภูคามีทหารพราน200ที่3208นะครับแล้วก็มีในรายละเอียดมามอบให้ท่านผู้ใหญ่ สรุปนิดนึงสิเราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้เราจะทำฝายแกนซีเมนต์จำนวนเท่าไหร่ บริเวณไหนครับเชิญนะ
กิจกรรมวันนี้ก็คือฝายแกนดินซีเมนต์ซึ่งมีอยู่ 4 จุด ซึ่งจะมีห้วยอยู่ 2 ลำห้วยคือห้วยน้ำเล็กฝั่งขวากับห้วยน้ำเล็กฝั่งซ้าย ห้วยนี้แต่ละห้วยจะมี 2 จุดของแกนดินซีเมนต์ซึ่งล่าสุดก็ไปสำรวจ
ชาวบ้านพร้อมใจกันทำโอเคไหม
พร้อมครับ
ยืนยันนะ
ครับ
โอเคครับนี่คือ นะครับคำยืนยันจากชาวบ้านและผู้นำด้วยที่ยืนยันกับผมเองเพราะนั้นผมขออนุญาตเรียนว่า กิจกรรมเนี้ยชาวบ้านตั้งใจนายอำเภอก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านด้วยเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการชะลอน้ำที่จะไหลลงไป สู่ลำน้ำน่านเนี่ยซึ่งปีที่ผ่านมามีการไปท่วมบริเวณพื้นที่ป่าเปยตำบลปลอนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นายอำเภอก็เห็นว่า เมื่อมีเหตุการณ์ในที่ผ่านมาแล้วเราจะทำอย่างไรที่ช่วยชาวบ้านที่เป็นคนอำเภอทุ่งช้างตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เกี่ยวโยงนะครับขออนุญาตนำเสนอให้กับที่จะรับฟังแล้วก็พิจารณาในการให้ความช่วยเหลือให้ปูนมาทำฝายกันที่เป็นกับบ้านมณีพฤกษ์ครับ